สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่ขนส่งหมอชิตชั้น 3 นะครับ วันนี้ซันจะเดินทางไปจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็เลย ใช้บริการของรถทัวร์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าชั้น 3 เขามีอะไรยังไงบ้างนะฮะ ตอนนี้เขาไม่ได้มีแบบตรวจกระเป๋าตรงทางเข้าเลยนะ เขาไปตรวจตรงทางที่จะไป ชานชาลานะครับ นู่นเลย อันนี้คือชั้น 3 เห็นไหม เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศ แต่ว่าใน ของวันนี้เราไปนครชัย21นะครับ จองรอบไปแล้วรอบ9โมงเช้า ตอนนี้8โมงนี่บรรยากาศของชั้น 3 นะครับ ก็จะเป็นของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ นี่เลย ไป มีเซเว่นอยู่ตรงนั้นมีจุดฝากของ ปีกซ้ายปีกขวาก็จะเป็นโอ้ปีกซ้ายปีกขวานะ <laughs> ปีกซ้ายปีกขวาก็จะเป็นศูนย์อาหารนะครับด้านนู้นก็มีศูนย์อาหาร ส่วนมากเราจะไม่ค่อยได้กินด้านบน เราจะไปกินแบบศูนย์อาหารด้านชั้น G นี่เดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวรอบ9โมงนะครับ 21 232 บาท ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะพอเราจองรถมา ก็สามารถที่จะแบบมาแจ้งได้เลย 232 บาทครับ อันนี้ก็จะเป็นของ korat เหมือนกัน บริษัท Next แล้วก็ของนครราชสีมาก็จะมีแบบบริษัท Next นะฮะ นครชัย21นะครับ แอร์ korat พัฒนา แล้วก็จะมีเชิดชัย korat นะครับ ราคาเท่ากันหมดเลย 232 บาทนะครับ ประมาณนี้แหละ ประมาณ 4 บริษัท มั้ง อู้ชัยภูมิน่าไปจังเลย อยากไปชัยภูมิ ฮะ เดี๋ยวเราค่อยแบบเดินต่อโอ้ด้านนู้นมีดันกิน ก็คือเนี่ยเดี๋ยวเราออกไปตรงนี้แล้วก็เดิน ข้ามไปได้เลยนะครับ แต่ว่าเขามีแบบว่าโซนของกินเลยนะ แต่ว่าชั้น หนึ่งก็ดีไปชั้นหนึ่งปะ อันนี้เข้าห้องน้ำ ห้องน้ำฝั่งทางนี้จะเข้าฟรีนะ ถ้าเราแบบว่ามาทางเข้าเหมือนแบบหันหน้าเข้ามาในอาคารเนี่ย ทางขวามือเข้าฟรีทางซ้ายจะเสีย10 บาทนะครับ เพราะทางซ้ายเขาจะมีห้องอาบน้ำมีอะไรเงี้ยเยอะกว่า อันนี้ก็อยู่ชั้น3นะครับ เดี๋ยวเราจะลงลิฟต์ไปชั้นล่างกัน ลิฟต์ นานจ้ะ อันนี้คือบรรยากาศแบบ โซนอาหารก็อยู่ฝั่งนั้นก็จะมีอาหารทั่วๆไปและข้าวราดแกงอาหารตามสั่งข้าวขาหมูข้าวมันไก่อะไรเงี้ยนะทุกคน แล้วก็ถ้าแบบชั้น3เนี่ยจริงๆก็เดินลัดสะพานตรงนี้ไปได้นะ นี่คือลงมาชั้นล่างนะครับ ชั้นนี้อู้ชั้นนี้แอร์เย็นๆน่ะชั้น3แอร์ร้อนมากเมื่อกี้ <laughs> ชั้นนี้แอร์เย็นมากเดี๋ยวก็จะมีแบบว่าจุดขายของมีร้านสะดวกซื้อนะครับร้านกาแฟอะไรต่างๆอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับเข้ามาเลี้ยวซ้ายก็จะมีแบบพวกร้านกาแฟมีอะไรแบบเยอะพอสมควร มีร้านเสื้อผ้าด้วยอันนี้คือประตูทางออกที่3นะครับเวลาใครมาจากต่างจังหวัดก็คือออกทางออก3แล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่เดินตรงไปก็ไปขึ้นรถเมล์ได้เลยนะฮะ ตรงชั้นล่างมีแบบที่ชาร์จมือถือด้วยนะครับเนี่ยรับชาร์จแบตมือถือ20 บาทถ้าใครบอกว่าแบตเตอรี่หมดพอดีก็เนี่ยมาชาร์จด้านล่างได้20 20ร้านเค้ก เดี๋ยวเราไปตรงนี้ นะแล้วก็เดินลัดไป โอ้ชั้นหนึ่งแอร์เย็นๆคือใครแบบว่าต้องเดินทางแล้วอะไรเงี้ยมานั่งพักที่ชั้นหนึ่งนะครับอันนี้ห้องน้ำ เดี๋ยวเราออกไปทางนี้แหละ ตอนนี้คือออกมาฝั่งทางนี้แล้วนะฮะเนี่ยที่เราถ้าสมมติเราเดินออกมาปุ๊บอะ เนี่ยของนครราชสีมาอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะ ชุดสีส้มๆอ่ะ อันนั้นคือรถที่เราจะไป ตอนนี้ 8:30 นะครับก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะออกแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราขาออกอ่ะเราจะไปทางอาคารนู้นไปตึกนู้นแต่ว่าขาเข้าจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยขาเข้าจะอยู่ตรงนี้หมดเลย เนี่ยฝั่งนี้ฝั่งอาคารเนี่ยเป็นขาเข้าทั้งหมด เวลารถจากบริษัทต่างๆมาก็จะมาเข้าตรงนี้ แต่ว่าถ้าเวลาจะไปก็คือเราต้องเดินข้ามไปปะ เดี๋ยวเดินข้าม พาไปดูบริษัทอื่นๆก่อนที่ไม่ใช่ที่จะไป <laughs> บรรยากาศ ตรงบริเวณแบบชันชาลา กรุงเทพพิษณุโลกอุ้ยพิษณุโลกก็อยากไปอุ้ยเจอแมว แมวส้ม เจอแมวส้ม อุ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยน่ารักด้วยอ่ะ เมียว เมียว เมียวเมียวเมียว เมียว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 อุ้ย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 น่ารักจังเลย อุ้ยน่ารักมาก สวยสวย ดูตาดิตา นี่คือบรรยากาศนะครับ เฮ้ ฝั่งอาคาร ขาเข้าแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณขาออกตรงขาออกเขาจะมีอันนี้ด้วยนะ มีห้องน้ำนะครับ ใครไม่ได้เข้าห้องน้ำในอาคารเนี่ยมาเข้าห้องน้ำตรงบริเวณด้านนี้ได้เป็นห้องน้ำฟรี <laughs> น้องแมว เดี๋ยวอุ้มกลับบ้านซะเลยนี่ นี่ด้านนี้เป็นแบบกรุงเทพหมอชิตจันทบุรี บุคคลก็ไม่ได้ถือว่าแบบเยอะอะไรเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นวันหยุดยาวนะวันนี้20 21 22อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวเมื่อก่อนสมัยก่อนเขาใช้ด้านหลังนู้นนะเป็นขาเข้าแต่ตอนนี้ย้ายแล้วนะครับย้ายมาอยู่ด้าน ตรงนี้ติดอาคารไปเดี๋ยวเราไปดีกว่า เราจะไปทางนู้น ไปหาซื้อน้ำด้วยเพราะว่า ไม่ได้ซื้อน้ำมาเดี๋ยวซื้อน้ำ สักขวดจริงๆเขามีแจกนะแต่ว่าน้ำแจกไม่อร่อยเลย อยากจะบอก <laughs> แบบ นครชัย21นะน้ำแจกไม่อร่อยเลยอะ เอ้า เขาบอกว่าทางไปอ๋อ ร้านค้าตรงนี้ยุบแล้วทุกคน เอาเราต้องไปทางโน้น อ๋อร้านค้าอยู่ฝั่งนี้นะ ถ้าใครจะไป korat แต่ไม่มีร้านค้าตรงนั้นแล้วนี่ต้องเดินไปนู้น 8:30ยังมีเวลา ชิวๆ กรุงเทพพิษโลกเนี่ยอยากไปอยู่ว่าจะไปอยู่จะไปบ้านมุง เนินมะปรางนะทุกคน เดี๋ยวไปแว้นไปเนินมะปรางตอนนั้นไปสนุกสนุก วินทัวร์ศรีสัชนาลัย เดี๋ยวมาซื้อน้ำตรงนี้อ๋อเขามีแบบร้านน้ำตรงนี้แล้ว น่าจะมีจุดเดียวแล้วปะ ซื้อน้ำก่อน เฮ้ยของกินเยอะอยู่นะ ขนมนมเนยลูกชงลูกชิ้น ตอนนี้ซื้อน้ำมาแล้วแต่ว่าถ้าใครบอกว่าสะดวกนะก็ให้ซื้อในด้านในอาคารมาเลยก็ได้นะครับก็มันจะมีน้ำเยอะกว่าที่นี่มันก็จะมีแบบว่าน้ำเปล่าส่วนมากจะเน้นเป็นน้ำเปล่านะ อาจจะไม่ได้พาเดินแบบดูแต่ละอันเนาะ ว่าแต่ละแบบ แต่ละเบอร์เนี่ยไปที่ไหนบ้างเคยพาเดิน ไปแล้วรอบนึง อันนี้คือบอกว่าถ่ายบรรยากาศให้ดูเฉยๆชิวๆว่าแบบบอกกล่าวว่าไป korat ละเด้อ <laughs> ไป korat ละเด้อ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไป แห่เทียนนี่ถึงแล้ว